สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพฤหัสที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้จะนำเอา บทอ่านจากพระสังฆดาวาติกันที่สองเรื่องอภิบาลในงานอภิบาลเรื่องพระศาสนจักรโลกปัจจุบันนะครับหัวข้อเรื่องบอก ความศักดิ์สิทธิ์ของการสมรสและครอบครัวนะก็มีเขียนไว้น่าฟังนะครับก็บอกว่า สามีและภรรยาโดยพันธสัญญาแห่งการสมรสไม่ใช่สองคนอีกต่อไปแต่เป็นเนื้อเดียวกันโดยการเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างชิด อย่างใกล้ชิดสนิทในตัวบุคคลและในกิจการของเขาทั้งสองเขาทั้งสองช่วยเหลือและรับใช้ซึ่งกันและกัน มีประสบการณ์ถึงความหมายแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันและมีความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นทุกวัน ความรักฉันสามีภรรยาที่แท้จริงนั้นถูกยึดติดอยู่ในความรักของพระเบญเจ้า ได้รับการชี้นำและเกิดผลโดยอำนาจแห่งการกอบกู้ของพระคริสต์เจ้าและภารกิจแห่งการช่วยให้รอดของพระศาสนจักร เพื่อว่าสามีและภรรยาจะได้ถูกนำไปหาพระเป็นเจ้าอย่างมีประสิทธิผลและรับความช่วยเหลือ มีพละกำลังในหน้าที่รับผิดชอบที่สูงส่งแห่งการเป็นพ่อแม่ เพราะฉะนั้นสามีภรรยาคริสตชนจึงได้รับพละกำลัง และ เหมือนกับได้รับการอภิเษกโดยศีลศักดิ์สิทธิ์พิเศษสำหรับหน้าที่และศักดิ์ศรีแห่งฐานะของพวกเขาโดยฤทธิ์อำนาจแห่งศีลศักดิ์สิทธิ์นี้ พวกเขาทำให้ข้อผูกมัดของพวกเขาต่อกันและกันและต่อครอบครัวสำเร็จบริบูรณ์และเต็มเปี่ยมด้วยพระจิตของพระคริสต์เจ้า จิตนี้ซึมซาบเข้าไปในชีวิตของพวกเขาทั้งชีวิตด้วยความเชื่อความหวังและความรักด้วยเหตุนี้พวกเขาก็ส่งเสริมความ คบคันของพวกเขาเองความศักดิ์สิทธิ์ของอีกฝ่ายหนึ่ง และดังนั้น ก็มีส่วนทำให้พระเป็นเจ้าได้รับพระสิริรุ่งโรจน์มากขึ้น ดังนี้เมื่อพ่อแม่นำทางโดยแบบอย่างและการภาวนาให้ครอบครัวบรรดาบุตรของพวกเขาแท้จริงแล้วรวมถึงทุกคนภายในแวดวงของครอบครัวจะพบว่าเป็นการง่ายขึ้นที่จะก้าวหน้าในคุณธรรมตามธรรมชาติในความรอดและในความศักดิ์สิทธิ์ สามีและภรรยาที่ถูกยกขึ้นสู่ศักดิ์ศรีแห่งหน้าที่เป็นบิดามารดา จะต้องกระตือรือร้นในการทำหน้าที่ของเขาในฐานะผู้ที่ให้การอบรมให้สำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขอบข่ายของการศึกษาด้านศาสนาซึ่งเป็นภาระของพวกเขาก่อนใครๆลูกๆในฐานะเป็นสมาชิกที่มีบทบาทในครอบครัว ที่มีส่วนช่วยทำให้พ่อแม่ศักดิ์สิทธิ์ตามวิถี วิธีการของตนด้วยความรักในจิตใจที่สำนึกในบุญคุณด้วยความเคารพรักและไว้วางใจพวกเขาจะตอบแทนความใจกว้างของบิดามารดาและจะอยู่เคียงข้างพ่อแม่ในฐานะบุตรและธิดาที่ดีเมื่อพ่อแม่ประสบความยากลำบากและความว้าเหว่ในวัยชราครับ เป็นคำเตือนนะเป็นอะไรที่ที่ตรงกับชีวิตนะในความเป็นจริงซึ่งสังคมก็คือเราก็เป็นครอบครัวใช่ไหมสังคมมีพ่อแม่ลูกก็อยู่ไป นะในศาสนาคาทอลิกนะศาสนาคริสต์เนี่ย เราก็ถือว่าการแต่งงานเนี่ย เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ประการหนึ่ง นะจะเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ประการหนึ่งก็ต่อเมื่อ เป็นการแต่งงานระหว่างผู้ที่เป็นคาทอลิกกับคาทอลิกคือรับศีลรับบาปแล้วทั้งคู่เป็นคาทอลิกกับคาทอลิก และไม่มีพันธะต่างๆคือไม่ได้เคยแต่งงานมาก่อนหรือว่าเมื่อแต่งงานมาก่อนแต่ว่าได้รับการพิจารณายกเว้นพันธะของการแต่งงานแล้วอะไรแล้วก็แล้วแต่นะไม่มีข้อขัดขวางใดๆในกฎพระศาสนจักรนั่นเองคงอธิบายตรงนี้ไม่ได้แต่ว่า จะเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายเป็นคาทอลิกกับคาทอลิก เมื่อเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ปั๊บเนี่ยนะ พระศาสนจักรจึง เนี่ยที่เรื่องปลีกย่อยนิดหนึ่งก็คือจึงให้ให้ประกอบพิธีแต่งงานได้ในพิธีบูชาขอบพระคุณมิสซาเลยในมิสซาคือหลังเทศก็ทำพิธีได้ เพราะว่าเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์จึงทำในพิธีบูชาขอบพระคุณได้แต่ถ้าเป็นการแต่งงานระหว่าง นับถือศาสนาต่างกันฝ่ายหนึ่งเป็นคาทอลิกอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้เป็นคาทอลิกอย่างนี้เขาเรียกพิธีแต่งงาน พิธีแต่งงานแบบคาทอลิก แต่ว่าไม่ไม่อยู่ในระดับขั้นของศีลศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ศีลศักดิ์สิทธิ์อันนี้ต้องเข้าใจดีๆนะ และเมื่อไม่ใช่ศีลศักดิ์สิทธิ์เราจึงพระศาสนาจึงบอกว่าให้ทำ นอกพิธีมิสาเพราะนั้นจึงจะเห็นว่าจะมีการทำพิธี แต่งงาน แบบต่างคนต่างถือหรือว่าศาสนาความเชื่อต่างกันหลังจากจบพิธีมิสาแล้วนะนี่เราจะเห็นเห็นเป็นอย่างนี้นะเราจะทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนแต่อย่างไรก็ตามพิธีแต่งงานแบบคาทอลิกนั้นก็มีพระพรของพระเป็นเจ้าเหมือนกันสำหรับคู่สามีภรรยาเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไม่ใช่ศีลศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในเจ็ดประการที่พระเยซูเจ้าตั้งเท่านั้นเองอันนี้ก็ต้องเข้าใจดีๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีอะไรที่เราจะสงสัยนะครับมันชัดเจนในสิ่งที่พระศาสนาจักรสอนนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อการแต่งงานเนี่ยกลายเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์แล้วเมื่อเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นครอบครัวไงก็มีพระพรพิเศษสำหรับผู้ที่เป็นสามีเป็นภรรยา ต่อไปเป็นบิดาเป็นมารดาก็ทำหน้าที่อย่างดีเมื่อมีลูกลูกเกิดขึ้นมาก็ลูกก็เป็นสมาชิกในครอบครัวมีปู่ย่าตายายคนในครอบครัว ครอบครัวจึงเป็นพื้นฐานของสังคมและพ่อแม่มีหน้าที่ นะประการแรกก่อนใครหมดที่จะทำให้ลูกๆของตนที่เกิดมานะได้รู้จักพระเบญจา ได้เป็นคริสตชนนะด้วยการ สอนเขาด้วยการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขาอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะสิ่งสำคัญที่ ที่เราต้องเข้าใจดีๆเพราะว่าศีลแต่งงานนั้นมีพระพรพิเศษที่พระเบญเจ้าประทานให้เสมอนะอันนี้ก็ ให้ให้ เรารับทราบและรับรู้และเราก็ต้องเจริญชีวิตแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะแต่งงานแบบ ความเชื่อต่างคนต่างถืออะไรก็ตามเนี่ยนะเราก็ต้องเป็นคริสตชนที่ดีคนที่เป็นคริสต์ก็ต้องเป็นคริสตชนที่ดีที่จะส่งเสริมซึ่งกันและกันที่ต้องดูแลซึ่งกันและกันนะ ความรักที่ต้องให้กันนั้นก็เป็นความรักที่มาจากพระเบญจาพระองค์ก็ปกครองและก็ปกป้องดูแลรักษา ชีวิตครอบครัวของเราด้วยเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องขอให้ครอบครัวของเราทุกครอบครัวในวันนี้จะได้เจริญก้าวหน้าและก็อยู่ในศีลพรของพระเจ้ามีความเชื่อมั่นคงในพระองค์และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อกันและกันเสมอ ใน ครอบครัวของเราในทุกๆหน้าที่ที่เรามีว่าจะเป็นสามีภรรยาบิดามารดาลูกๆพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่นะให้เราภาวนาซึ่งกันและกันนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด